จับ เจอพบกับอาจารย์โกะม้าหมุนนะครับ สุดยอดเซียนณัฏฐ์นั่งบนฝั่งขาวนะครับโอเคคู่นี้ก็น่าสนใจครับเดี๋ยวดูกันต่อเดี๋ยวผมไปเคลียร์กล้องแป๊บหนึ่งนะเพราะว่ามันมีผมตั้งกล้องไว้หลายตัวนะครับ
โอ้เฉาก๊วยขึ้นมาเร็ว
ผู้ชมกดติดตามช่องผมเอาไว้ ผมเอามาฉายให้ดูแน่นอน แล้วผมเนี่ยจะจะดูไปพร้อมกับผู้ชมนี่แหละ คุณเทพสุดติ่ง ยิงทะลุฟ้าถามว่าเมื่อไหร่จะมาเยี่ยมซุ้มสระบุรีอีก มาดูเกมกันต่อนะ น้องนัดกินนะครับอาจารย์โกะใช้เบี้ยกินกับเขาจะเอาเบี้ยหงายเส้นม้าไปเพราะมันมีจังหวะหงายลุก น้องนัดก็เลยไม่เดินม้าครับ ปล่อยให้กินม้า ถอยโคนมาทีนี้เรามาดูกันว่าน้องนัดเนี่ยผมว่าน้องนัดจะได้เปรียบไอ้สามตัวเนี้ยได้เปรียบเบี้ยคู่เนี้ยมันหยุดมันหยุดสี่ตัวเนี้ยมันหยุดหมดเลยเห็นไหมครับแต่มาดูตรงจุดนี้เรือน้องนัดไม่ได้ใช้ถ้าได้ใช้เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้กินครับกินคืนครับรอบคัดเลือกจบวันนี้หรือเปล่าครับไม่จบวันนี้ครับจบวันอังคารครับเราจะคัดเลือกให้เหลือสิบหกคนวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับแล้ววันอาทิตย์จะเป็นรอบน็อกเอาท์ครับสิบหกคนแพ้ตกรอบ แพ้ตกรอบนะฮะ อาโกะ พยายามจะต่อเรือนะ เอาเรือไปกดเม็ดเรือลำนี้ไม่ออกมาใช้ละทีนะเนี่ยไอ้ลำเนี้ยมันควรออกมาใช้ตั้งนานแล้ว คือไม่ควรแลกนะตอนนี้ไม่ควรแลกเลย เนี่ยพอแลกแล้วกำลังมันเบาเห็นไหมมันขาดตัวไปส่งเสริมโคนตัวนี้โคนตัวนี้มันแรงนะทีนี้พอเรือมันหายไปเนี่ย อืมน่าคิดต้องแก้ไขอ่ะ อ้าวปล่อยให้กินเม็ดเลยครับดูครับดูใจคอครับ กินได้เลยนะกินลุกเข้าไป อ่านคุณอำนาจบอกเป็นผมกินลุกไว้ก่อนผมก็กินลุกเหมือนก่อนไว้ ก็เหมือนกันครับเพราะว่ามันจะได้เดินอีกหนึ่งที อาโกะเดินขูนขึ้นไป เป็นตาเดินของอาโก้ครับมีเอ้ยทำไมออกรูปเนี้ยอ๋อลุกโอเค น่าจะเสร็จอาโก้นะครับ ไปแล้วครับเหโคนเข้าหาแล้วครับ อืม ลุกเข้าไปนะตกตาแปดอีก ไม่รู้จะสู้ยังไง ทาง YouTube สะดุดไหมครับ รู้สึกว่าทาง YouTube จะมีอาการสะดุดนะครับขออภัยนะไม่รู้เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมแก้ให้ ถอยมาจับโคนก่อนทีนึงอ่านั่นแหละ ต้องมีลีลา ก็อาจารย์ก็กินเรียบๆมีปัญหา ไปดี ถอยโคนมาตั้ง ถอยโคนมาตั้งไว้ตรงเนี้ยจบ ปัญหาเงียบ ต้องนัดหงายสู้ครับ นี่ครับหัวใจนักสู้ ถ้าตัดเรือทิ้งพอทำจนไหม หรือเหลือเฟือครับเหลือเฟือ สองโคนสองดอก มันไม่มีความหมายละเรือขาวเนี่ยตอนนี้ไม่มีความหมายอะไรละ ลุกไปก็ถอยบังก็จบ หรือถอยติดเรือดีไหมไม่ดีอ่ะผมว่าถอยโคนบังจบ อ่าถอยติดอีกมันไม่ได้จังหวะอาโก อ่ะแต่มันเล่นยังไงก็ได้ฮะหมากลุกไม่มีคะแนนสวยงามนะครับ หมากลุกไม่มีคะแนนสวยงามเล่นเอาชัวร์ไว้ก่อนแล้วนี่เป็นศึกชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับ เบี้ยลุกจนไปเลยเรียบร้อยครับยอม โอเคครับผู้ชม ก็พบ